สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะมาปลูกอัญชันต้นไม้ที่น่าปลูกติดบ้านมากๆเลยค่ะ ประโยชน์เนี่ยเพียบเลย แต่ที่ไม่ค่อยกล้าปลูกกันนะคะ เพราะว่ากลัวการรกเรื้อยของเขาค่ะ ยิ่งถ้าเราไม่มีเวลาดูแลด้วยนะคะรกเต็มบ้านเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะพามาดูวิธีการปลูกอัญชันแบบไม่รกไม่เรื้อยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวก็ต้องมาขุดอัญชันที่อยู่ตามป่าแบบนี้เนี่ยเอาไปปลูกในกระถางก่อนค่ะ หลังจากที่ดาวอนุบาลไว้ในกระถางนะคะ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ ต้นเขาก็เริ่มโตนะคะ วิธีการที่เราบอกเลยก็คือ พอต้นเขาเริ่มโตเนี่ยเราจะตัดอยู่เรื่อยๆ ยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งแตกเป็นพุ่มนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือดาวเลิกตัดแล้วให้เขาแตกมาเป็นพุ่มยาวๆแบบนี้เพื่อที่ดาวจะให้เขาเลื้อยนะคะ ตัวช่วยของดาวค่ะก็มี สำหรับตัวช่วยของดาวนะคะ ดาวไปหาตะแกรงเหล็กค่ะ อาจจะใช้เป็นพลาสติก หรือว่าเป็นเหล็กแบบดาวแบบนี้ก็ได้นะคะ มาม้วนให้กลม เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ เราใช้แบบจับงอเข้าหากันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะคล้องจะได้ไม่ต้องใช้ สายรัดรัด แต่ถ้าใครเนี่ยทำไม่เป็นก็ใช้สายรัดรัดก็ได้ให้เป็นกลมๆ เหมือนหลักไม้เลื้อยแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำของดาวนะคะ ก็คือดาวจะ ขุดหลุมข้างๆตรงนี้นะคะ เพื่อฝัง ตัวที่เป็นหลักของเรานะคะ ดาวขุดแค่พอวางได้นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ขุดลึกค่ะ เวลาวางเนี่ยก็วางให้ใกล้กับต้นอัญชันของเราที่สุดนะคะ เสร็จแล้วดาวก็ไปหาเป็นไม้ยาวๆค่ะ แต่ที่ได้วันนี้เป็นเหล็กยาวๆนะคะ เอามาปักเพื่อยึดหลักของเราค่ะ เสร็จแล้วใช้ตัวสายรัดนะคะ รัดหลักไม้เลื้อยกับเสาหลักของเราให้ แน่นติดกันนะคะ จะได้ไม่โยกเยกค่ะ เสาหลักของเราเนี่ยก็หาที่แบบว่าสูงๆหน่อยก็จะดีนะคะ นี่ดาวก็จะลองโยกให้ดูนะแน่นหนาแล้วค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้ก็ตัดให้เรียบร้อยทีนี้เราก็มาจัดทรงกันค่ะสำหรับวิธีการจัดทรงนะคะ อัญชันของดาวเนี่ยก็คือต้นเขาจะแบบว่า ยาวๆอยู่แล้วนะ หลังๆก็คือดาวไม่ได้ตัดก็คือปล่อยให้ยาวแบบนี้ พอยาวแบบนี้เนี่ยเราก็ใช้พันเลยค่ะ พันกับหลักไม้เลื้อยของเรานะคะ ถ้ามีส่วนไหนที่แบบว่าเกินออกมาเนี่ยเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวนะ ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกสวยค่ะสำหรับอัญชันนะคะ แต่ถ้ายอดเนี่ยเลยหลักไม้เลื้อยไปแล้ว แล้วเราไม่อยากจะตัด เราก็สามารถโค้งยอดเขาลงมาที่เสาหลักของเราได้อีกค่ะ ก็จะได้เป็นแบบว่าต้นอัญชันหนาๆที่หลักไม้เลื้อยของเราเลยค่ะสำหรับอัญชันนะคะ เป็นพืชที่น่าปลูกมากๆเลยค่ะ ปลูกติดบ้านกันไว้เลยนะคะ ดอกเขาเนี่ยมีสรรพคุณทางยาเยอะมากๆ แล้วก็ยังสามารถเอาไปทำสีให้กับพวกขนมต่างๆ หรือว่าเอาไปตกแต่งจานอาหารเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะคะ เอาไปทำน้ำดอกอัญชันก็ได้ หรือว่าจะเอาไปกินแกล้มกับน้ำพริกก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ดาวก็จะใช้สายรัดนะคะ บางกิ่งที่แบบว่าแก่ค่ะ มันเด้งออกจากหลักไม้เลื้อยของเรานะคะ เราก็ต้องใช้สายรัดเนี่ยช่วยในการรัดด้วยค่ะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้อัญชันทรงนี้เลยค่ะ คล้ายๆกับหลักไม้เลื้อยของพลูด่างเหมือนกันนะ แต่ว่าอัญชันเนี่ยเขาจะมีดอกที่แบบว่าสามารถเอาไปทำอาหารหรือทำกับข้าวได้มีประโยชน์มาก แล้วก็ใบเขาก็สวยด้วยค่ะ วิธีนี้เป็นการปลูกแบบว่าไม่รกแน่นอนนะคะ เราก็ขยันตัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเอาไปตั้งวางโชว์ส่วนไหนของบ้านได้เลยค่ะ อัญชันเป็นไม้ที่อยู่กลางแจ้งได้ทนแดดทนแล้งนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการปลูกอัญชันอีกวิธีหนึ่งที่ดาวมาแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปดูในคลิปเก่าๆของดาวได้นะคะ กับการปลูกอัญชันเนี่ยเราทำไว้หลายคลิปมากๆเลยค่ะ บ้านใครมีอัญชันนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูค่ะ จะได้ปลูกอัญชันได้สวยๆไม่รกนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ